สวัสดีครับพีเพผมวันนี้พีเพจะมานะครับผมรีวิวทั้ง 4 ตัวนี้ในการเปรียบเทียบว่าตัวไหนเหมาะกับใครสายเล่นเกม สายถ่ายรูป สายใช้งานทั่วไป หรือว่าสายที่ชอบในการใช้งานกับราคา rate แบบไม่เกิน 4,000 แล้วสเปคคือจัดเต็ม วันนี้พีจะมารีวิวในการเปรียบเทียบทั้ง 4 ตัวนี้ที่พีซื้อมาใช้งานครับ พี่จะขอแนบลิงก์ที่พีซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ใต้คลิปนี้ไว้ผมพีก็คือใช้คือเยอะมากครับนี่ครับ อันนี้พีผมใช้จริงนะครับ นี่ หลากหลายรุ่นเลยนะครับผมที่พีใช้ครับผมวันนี้พีจะมาแนะนำว่าเฮ้ยรุ่นไหนเหมาะกับใครครับ ตัวนี้นะผมที่พีใช้ก็คือเจ้าตัวที่เป็น Nubia Neo 2 5G เป็นรุ่นล่าสุดที่ตระกูล Neo 2 วางจำหน่ายของ Nubia ครับ เป็น gaming phone ที่มีปุ่ม trigger LR บริเวณด้านข้าง บอกเลยว่ามันสุดจริงในการใช้งานครับ เป็นมือถือที่พีเล่นเกมบอกเลยว่าตัวนี้เล่นเกมดีมาก Unisoc T820 กับแรม8 จิกบวกเพิ่มแรมพัดอีก12 จิกรวมเป็น 20 จิกกับรอม 256 ตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ ใครหามือถือเล่นเกม พี่แนะนำเลยว่าเจ้าตัว Nubia Neo 2 5G กับงบประมาณ 6,000 กว่าบาท บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆ เลยที่พีใช้งานมาครับนี่ครับ มันมีความสวยงามของตัวเครื่องในการออกแบบมากครับ อันนี้คือปุ่ม trigger นะครับนี่ครับ อันนี้ปุ่ม trigger คือเวลาเล่นเกมครับ เราสามารถใช้ฟังก์ชันของเกมสเปคเอาไว้ปรับปุ่ม trigger ได้เกือบทุกเกมครับ ROV Genshin Impact PUBG Mobile Free Fire Map คือบอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์มาก คุ้มมากใช้งานดีมาก แบตอึด แบต 6,000 มิลลิแอมป์หน้าจอ refresh 120 Hz บอกเลยว่าตัวนี้คือสุดจริงครับ ที่พี่ใช้งานมาเป็นสมาร์ทโฟนที่สาย gaming บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับ ต่อไปพี่อีกคือเจ้าตัว Realme ครับ จากเดิมพี่ใช้ตัว Oppo กับ Realme บอกเลยว่ามันเป็นสมาร์ทโฟนที่เหมาะกับการถ่ายรูป ใครหา ROM ดีแล้วก็ถ่ายรูปดีครับ พี่แนะนำเลยเจ้า Realme กับ Oppo Realme 12 กับ Oppo ตัวใหม่ก็ถือว่าดีครับ พี่จะขอแนะนำลิงก์ที่พี่สั่งซื้อมาใต้คลิปนี้ครับ ROM Realme Oppo เนี่ยบอกเลยว่ามันดีพอกัน มันเป็นบริษัทแม่บริษัทลูกคล้ายๆกันครับผม ดังนั้น ROM ของ Realme แล้วก็ skin กล้องของ Oppo มันมีความใกล้เคียงกันครับ นี่ครับบอกเลยว่าคุณภาพคือดีจริง ใครสายถ่ายรูปแนะนำ Realme ไม่ก็ Oppo ซึ่งคนถามมาเยอะมากว่าสำหรับใครสายเซลฟี่ สายปรับโหมด Beauty ไป Oppo กับไป Realme จบแน่นอนครับ บอกเลยว่า work มาก พี่ใช้งานพี่ยกให้ Realme กับ Oppo เป็นสมาร์ทโฟนที่กล้องโคตรดีทั้งหน้าและหลังครับ Realme 12 ยิ่งดีครับ บอกเลยว่า work มากสำหรับใครเป็นสายใช้งานเล่นเกมทั่วไปหรือว่าแล้วก็กล้องที่มันดี พี่แนะนำเลยเจ้าตัวนี้ครับ นี่ ตัวที่เป็นแบบว่าของ Infinix ก็ดีครับ Infinix ที่พี่แนะนำคือ Infinix ตัว Note กับตัว Hot ครับ ซึ่งบอกเลยว่าพี่ใช้งานมาเป็นสมาร์ทโฟนที่แบบ มันดีมากครับ วันนี้พี่ใช้งานมาเป็นของ Tecno Spark นะครับผม 20 Pro ซึ่งบอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ใช้งานได้ดีจริงครับ ตัวกล้องมันคุ้มนะ กับราคา rate ประมาณ 4,000 กว่าบาทครับ หน้าจอ refresh 120 Hz 6.78 นิ้ว เป็นสมาร์ทโฟนที่คุ้มจริงครับ บอกเลยว่าพี่จะมีแกะกล่องของตัว Infinix Note 40 Pro ซึ่งพี่ใช้งานมาแล้วบอกเลยว่าพี่ไปสัมผัสที่ช็อปมาแล้วพี่ไปสั่งซื้อมา มันดีมากกับตัว Infinix Note 40 Pro ชาร์จไร้สายได้ รองรับการชาร์จก็คือ 100 วัตต์ โหดมาก อันนี้คือ 4,000 กว่าบาท คุ้มมากครับ ตัว Tecno Spark Go 24 คือเป็นสมาร์ทโฟนที่ใช้งานทั่วไปได้ TikTok เล่น Twitter ตัวนี้บอกเลยว่าเหมาะสมมากสำหรับใครสายแฟชั่น แล้วก็สายที่ชอบไฟด้านหลังเป็น mini LED Effect ครับ บอกเลยว่าตัวนี้คือตอบโจทย์มากในการใช้งานครับสำหรับสายใช้งานทั่วไปแล้วก็สายเน้นกล้องเน้นเกมแบบสายกลางๆครับ ตัวนี้บอกเลยว่าตัวจบมาก Tecno pova 6 Pro 5G หน้าจอ AMOLED ราคา 6,000 กว่าบาท ได้หน้าจอดีมากครับ แล้วก็แบต 6,000 มิลลิแอม fast charge หัวชาร์จแถมมากล่องคือ 70 วัตต์ สุดยอดครับ มีเอฟเฟกต์แสงแบบไม่มีครับ ด้านหลังโหดไหมนี่ครับ คือปรับได้เยอะมาก เยอะมากครับ แล้วไฟด้านหลังมันมีความสวยงามมากครับยืนยันเลยว่าใครหามือถือที่ body สวย กล้องถือว่าดี กล้องหน้า 32 กล้องหลัง 108 ล้าน ถือว่าคุณภาพดีมากครับ เป็นมือถือที่บอกเลยว่าพีใช้งานมาคุณภาพเกินราคาจริงครับ เล่นเกมกลางๆต่ำๆถือว่าเพียงพอแต่ถ้าใครเล่นเกมพี่อีกครั้งว่าเล่นเกมไปตัวที่เป็นของ Nubia Neo 2 5G ถ้าใช้งานทั่วไปครบครันก็มาตัวของ Tecno pova 6 Pro 5G ครับ บอกเลยว่าตัวนี้พีใช้งานมาคือเป็นรุ่นที่ยอดนิยม แล้วก็ body สวย หน้าจอสวย refresh 120 เฮิร์ตซ์นะครับ หน้าจอ AMOLED OLED สีสันบอกเลยว่าสู้แสง 1,300 นิน คือคุณภาพบอกเลยว่าสุดจริง ซึ่งเป็นมือถือที่พีแบบอยากจริงว่ามันคุ้มและมันครบจบเลยครับแค่เล่นเกมไปตัวที่เป็นของ Nubia ใช้งานทั่วไปไม่มีอะไรมากมาย พีรู้สึกว่าตัว Infinix กับตัว Tecno มีความคุ้มค่าครับ ถ้าใครใช้แบบอยากอัปเกรดจากตัวนี้ก็ไปตัว Infinix Note ที่เป็นเวอร์ชันที่เป็นตัวที่เป็นแบบ Pro 40 Pro นะครับผม ก็คือเป็นแบบตัวใหม่ล่าสุดอะตัวนั้นบอกเลยว่าโหดมาก หน้าจอสวย body สวย แล้วก็ชาร์จไร้สายได้ ซึ่งโหดครับ ถ้าใครแบบ แต่พีว่ารู้สึกว่า Tecno ตัวนี้มันสามารถสู้กับตัวที่เป็น Infinix Note 40 ธรรมดาได้ครับ ตัวนี้ อันนี้รับขึ้น 5G ผม CPU ก็เป็น Dimensity 6080 นะครับผม บอกเลยว่าชิปของ Oppo ก็ดีนะครับผม แต่ถ้าใครชอบ ROM ที่เสถียรครับ ไปตัว Honor นะครับผม Honor ROM คือดีมาก ตัว X8B หรือว่า X7B X9B ครับ บอกเลยว่า RAM กับ ROM ทำงานในตัวใช้งานบอกเลยว่ามันเป็นสมาร์ทโฟนที่คุ้มจริงๆ ที่พี่ใช้งานมาครับ จริงๆอ่ะพี่ใช้หลายเครื่องมากครับ คือพี่ใช้งานจริงครับ ซึ่งพี่เป็นสายที่ใช้งานทั่วไป ถ้าเล่นเกมพี่ก็เลือกตัวนี้พกพาออกมาที่ แต่ถ้าใช้งานทั่วไปพี่ก็เลือกตัวนี้ ใช้งานไม่อะไรมากมาย พี่ก็เอา Tecno Spark นะครับผม 20 Pro หรือว่าใครชอบราคาแบบไม่แพง ราคา 2,000 กว่าบาท ก็ไปตัว Tecno Spark Go 224 ครับ บอกเลยว่าคุ้มมากตัวนั้น ตัว CPU ผม Unisoc T606 กับตัวที่พี่ใช้งานครับพี่ชอบอีกครับ ก็คือตัวที่เป็น benco นะครับผม V91 V90 Plus ตัวนั้นพี่ใช้งานมาบอกเลยว่า work มาก เป็นสมาร์ทโฟนที่พี่บอกเลยว่าพี่ใช้งานมาจริง แล้วก็รู้สึกว่า ROM ในการใช้งานมันเพียงพอสำหรับพีมากครับ เป็นสมาร์ทโฟนที่พีบอกอยากเลยว่ามันครบมันจบครับ นี่ครับ ให้ดูเลยว่าพีใช้งานจริง ๆ ครับ สวยหมดทุกตัวครับ สวยหมดเลยที่พีใช้งานมา ซึ่งพีใช้จริงๆนะครับผมแล้วมาให้ดูว่ามันเป็นไงบ้าง เป็นสมาร์ทโฟนที่สวยในแบบของมันครับ body ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ ใครชอบ body ที่มีความสวยงาม ก็ไปได้ผม เอกลักษณ์แต่ยี่ห้อครับผมมันแตกต่างกันครับนี่ครับ อันนี้จับให้ดูเลยผมหนึ่งมือแล้วผมจับให้ดูเลย เป็นหนึ่งมือที่พีใช้งานมาครับ นี่ครับ นี่ครับ คือแบบใช้งานมาจริงๆครับ แล้วก็ล็อกอินตัวเครื่องอย่างเยอะเลยสำหรับที่พีใช้งานมาครับ เป็นมือถือที่บอกเลยว่าครบจบครับ นี่ครับ ก็สำหรับวันนี้ผม PrePlay ขอจบคลิปเดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อมาใต้คลิปนี้ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ ถ้าพีพูดผิดพลาดประการใด ขออภัยผมเล่นเกมตัวนี้ ถ่ายรูปทั่วไปไป Realme Oppo นะครับผมตัวนี้ตอบโจทย์ ถ้าใครต้องการลองเสถียรไปตัว Honor ต้องการงบประหยัด 2,000 ไปตัว Tecno Spark Go 24 และถ้าใครใช้งานทั่วไปจัดเต็มตัว Tecno pova 6 Pro 5G ตอบโจทย์ครับ ใครใช้งานแบบเรท 4,000 ไป Tecno กับไป Infinix คุ้มครับ แต่ถ้าใครจัดเต็มตอนนี้พี่แนะนำคือ Infinix ตัว Note 40 Pro ตัวนั้นก็คือจัดเต็มครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ